สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอุ้มได้รับพัสดุปริศนานะครับนี่เลยนะครับจากของพี่วุฒิบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะเป็นอะไรครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ โอ้ดีใจมากนะครับที่ พ่อฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ได้มีการส่งเสื้อมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ นี่ ว้าว เปิดมาก็เจอเป็นหน้าของอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพ่อวุฒิมากๆ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเสื้อตัวนี้นะครับ เป็นตัวสุดท้าย เย้ นี่ซูมซูมลายเซ็นหน่อยครับพี่หมู ได้ยินข่าวว่าเป็นเสื้อตัวสุดท้ายนะครับของบ้านโฮมฮักด้วย นะครับ แล้วก็อุ้มอิ่มก็คือนะครับ ได้ไปนะครับ นี่เลยเป็นเสื้อไซส์ M พอดีเลยนะครับ สวยไหมครับ แล้วก็มีลายเซ็นของน้องลิงน้อยด้วยนะครับนะครับ เป็นตัวสุดท้ายตอนแรกทางบ้านโฮมฮักนะครับเขาบอกว่าจะนำเสื้อตัวนี้ไปประมูลแล้วก็ทำเป็นมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ทีเนี้ย พ่อวุฒินะครับก็ได้มีการทักมาหาอุ้มอิ่มแล้วก็บอกว่าถามว่าอุ้มอิ่มใส่เสื้อเบอร์อะไรนะครับ หลายคนก็บอกว่าอุ้มอิ่มจะได้เป็นเจ้าของนะก็เลยได้เสื้อตัวนี้นะครับทุกคนเนาะขอบคุณพ่อวุฒินะครับ บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งแพงมากๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่อ่านข่าวน้องด้วยนะครับนี่